สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันคือเก่าครับที่วัดปู่บุญมีตราเสือนะครับ มาตามแนวทางรัฐบาลไทยของปู่บุญมีตราเสือนะครับ อันดับแรกจะไปพบกับล็อคข้ามเศียรครับพี่น้อง FC ล็อคข้ามเศียรนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาล็อคข้ามเศียรก็เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ ส่วนงวดนี้ที่เป็นจังไดพี่น้อง FC ก็เข้ามาฟังเบิ่งกันเด้อครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับนะจังใดก็เตรียมสมุดปากกามาเลยครับพี่น้อง FC ครับไปฟังเบิ่งนำกันว่าปู่สิมีแนวทางตัวใดมาเน้นมาย้ำให้นะครับสำหรับล็อคข้ามเศียรนะครับ ปู่บุญมีตราเสือนะครับได้ยินแต่ชื่อก็ขยาดแล้วครับสำหรับปู่บุญมีตราเสือนะครับ ไปพี่น้องไปฟังนำกันครับ เตรียมสมุดปากกาครับ
ปังๆอยู่แน่เนาะผู้ใดมักวิ่งสายวิ่งสายรูดก็คงสิหมานอยู่
สายวิ่งสายรูดสิพอได้ติปู่
พอได้อยู่บ่ขาดทุนดอก เพราะว่ามันเป็นเลขเป่าเลขเบิ้ล
เป็นเลขเบิ้ลเอา
เสียงเพลงมาอีกแล้ว
มาแล้วจ้า 147
258
เดี๋ยวไทยปูบอก
วิ่งมี148บ่ปู่
9630
วิ่งมี147
147 147
9630เลข
ไทยบ่ทันได้
ทางซ้ายมือ9630ขวามือ258
วิ่ง147
147อันลงสักก่อน
วิ่ง147จับคู่มีตัวใดนะปู่
ครับครูก็มี90 60 3 63
90 60 63
สามตัวก็มี642 975
สามตัว642 975
375
375
642
642
642
ที่สามคูณนะครับ
มีสามคู่แล้วก็
975 975 375
375
ไม่พลาดล้าน เปอร์เซ็นต์
เน้นไป 642
เน้น642ติปู สามตัว
กับ 60
เน้น60 642มันเก่ง
วิ่งเน้นตัวใดปู
4
เน้นไปที่สี่
เลขวิ่ง
เน้น4
วิ่งรูดไปที่4นะครับ147นี่เคยมาน้ำกันบ่ปู
เคย
หางเทียมมาน้ำกันน้ำหลับเลยบ่ปู
อันนั้นเทียมมันมาสามตัวเลย 147
ปาด
เขียนไว้ตรงนี้
หางเทียมมาสามตัวว่าท่านพี่น้อง147มันมาน้ำกันได้เด้อครับ
ปี ปี
เลขปู
เคยมานำกันอยู่
กอดข้อกันน้อมล้อมมาที่ปู
แต่งว ดนี้ก็ มันจักสิมาบ่มาปีมันเพราะว่ามัน
มันเป็นไงปู
บ่ทัน มันบ่ทันครบรอบมัน
นั่นมีหลอบบ่ปู
มีรอบมาอยู่ ช่วงปีกายนี่ก็เลาะที่เข้าพรรษามันมา
มันมารอสิเขาพรรษา
แม่น ปี66ก็คือกันมันก็มาเลาะเข้าพรรษา
คันรอเขาพรรษานี่คัก
แม่น
แม่นบ่ปู
แม่น มันสิเข้ามานำกันแต่ช่วงนี้มันสิมาแยกกันมาอยู่
แยกกันมา
แยกกันมาสามตัวมันสิมาตัวหนึ่ง
งวดบางนึงมาแต่วิ่งบ่ปูงวดบางนึง
เลข มาแต่วิ่งศูนย์
เข้าศูนย์เนาะงวดบางนึง
งวดที่แล้วเข้าศูนย์ คันบ่เป็นเลขวิ่งมันบ่เป็นเลข เป่ามันก็สิถูกอยู่ดอก
คันบ่เป่านี่ถือ
คันบ่เป่า ยกธงขาวไว้ก่อนนั่นคันเลขเป่ามา
สำห รับเป่าบ่ปู
สำหรับเป่า
แต่ว่าก็มาบ่อยซะเหลือเกินเนาะปู
มัน คันเลขเป่าเนี่ยบ่ถูกเด้อ
อันเลขเป่านี่ย่านไปก่อนบ่ปู
สันบ่เป่าเด้อปู่ถือบ่ครับ
คันบ่เป่านี่เข้าทุกรอบ
ครับ
คันบ่เป่าเขาเป๊ะเด้อพี่น้องเด้
คันเลขเป่า
เดี๋ยว
คันเลขเป่าก็ยกธงขาวไว้
อย่านแต่เลขเป่าสันปูว่า
มันบ่ได้มันบ่ล็อกมันบ่ได้ล็อกใส่เลขเป่าเนาะบ่มีสูตรเลขเป่า
ล็อกนี่ บ่ได้ล็อกใส่เป่ามันบ่ปู
แม่น
คันเป่าคือยกทุ่งขาวติปู
ยกธงขาวไว้ก่อน ประกาศไว้ก่อนเลยว่าบ่ถูก
ประกาศเลยบ่ปู
ถ้ามาเป่าติ
คันมาเป่า บ่ได้
ถ้าเป่าบ่ได้ เป่ายกท่วงขาวไว้ก่อน
คืองวดที่แล้วก็ มันก็หลุย งวดที่แล้ว
มันหลุยเพราะมันเป่าติปู่
เพราะว่ามันเป่า เลขน้ำมนต์ก็หลุย ไปเน้น 70 มันก็ 70 ซื่อๆมันบ่ศูนย์อีก
ย่านเป่าเนาะปู่เนาะ
<laughs>
ปู่สำหรับล็อคข้ามเศียรนี่ปู่งบหน่อยทุนหน่อยนะครับปู่
ล็อคข้ามเศียรงบหน่อยทุนหน่อยก็ซัดไปเลยแล้ว 60
60
เออ 60
ตัวเดียวแคนๆนี่บ่ครับ
ตัวเดียวแคนๆเลย
60
60
ถ้าเป็นสามตัวเลยครับ
ถ้าเป็นสามตัวก็ 642
สามตัว 642
งวดที่แล้วก็คือมันไปออกลาว
โอ้ มันไปเที่ยวต่างประเทศหมดบ่ปู่ งวดที่แล้ว
ทั้งสองมื้อ ทั้งวันพุธ ทั้งวันจันทร์ ทั้งวันพุธ
โอ้ งวดที่แล้วไปเที่ยวต่างประเทศหมดว่าซั่นปู่ว่า
งวดที่แล้วไปเที่ยวต่างประเทศ แต่บ่เป็นหยัง ผู้ใดก็มี
โอ้
เพราะว่างาน
ผู้เพิ่นได้ก็มีติปู่
ผู้เพิ่นได้ก็มี แต่ว่ามันเป็นเลขอั้น เป็นเลขอั้นแล้วก็แถวนี้อั้นเด้อ 51
โอ้ 51 เป็นเลขอั้นติปู่
แม่น
งวดที่ผ่านมาเป็นเลขอั้น
งวดที่ผ่านมา แต่ว่าอยู่หม่องอื่นก็บ่อั้นหรอกว่า
ครับ อั้นแถวๆ นี้เห็นบ่ปู่
อั้นแถวนี้ เพราะว่าเลขออกจากนี่มัน
คันว่าปู่บุญมีนี่หนาวไปก่อนเลย
หนาวก่อน
<laughs> เจ้ามือหนาว
เหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่ก็หนาว <laughs> เป็นหยังบ่นี่
คันว่าปู่บุญมีนี่หนาวโลดว่าซั่น
เลขบ่ถืกก็หนาวแล้วว่ะ <laughs> เพราะว่าสิหนาวฮอดวันที่ 10 พุ้น เดือน 3 เพ็ง
บ่ แต่มันว่า
3 เพ็งที่ 13
วันที่ 13 ก็งานธาตุพอดีเนาะ
ครับ
สำหรับล็อคข้ามเศียร
ล็อคข้ามเศียรนี่ งวดเบิ่งหนึ่งเข้าแต่เลขวิ่งเด้อพี่น้อง
เอาเลขวิ่ง